ช่างทองเอ็มยุเย็นกับอีสานเหนือ อีสานเหนือ ต.ตันเจริญมาแม่เปิดฉากยก 2มานี่ก็ใส่กันเลยครับ อีสานเหนือเข้ามารัวหมัดเลยครับช่างทองติดตั้งศอก ศอกสวน อีสานเหนือพยายาม แม่ล้วงลำตัว ศอกไป ช่างทองก็ตั้งศอกคืน เปิดฉากมาในอีสานเหนือมาดุเลย อีสานเหนือเข้ามาช่างทองตวัดแข้งซ้าย อีสานเหนือพยายามต่อยล้วงลำตัว อีสานเหนือมาชวนแลกเลยนะครับ ช่างทองก็ยิงซ้ายสวนเหมือนกันอีสานเหนือต่อยซ้ายขวาซ้ายขวา ช่างทองติดป้องสวน ศอก มีอาการเอียงกรรมการนับครับ ยังไม่หล่นครับเอียงครับ อีสานเหนือเร่งเครื่องเลยครับยก 2มาเนี่ย ตามเข้ามาอีกพยายามเร่งเครื่องมานะครับ ช่างทองพยายามดักเหมือนกันอีสานเหนือ อีสานเหนือรัวอีสานมาจิ้มหมัดมาช่างทองตั้งศอก อีสานเหนือเข้ามาอีสานเหนือต่อยซ้ายขวาช่างทองตวัดแข้ง อีสานเหนือต่อยเสยหมัดเข่า ช่างทองจะอยู่ได้ไหมช่างทองสวน เข้ามา ตี โอ้พยายามจะไม่ไหวครับ โดนทองไม่ไหวครับ ช่างทองลงไปให้กรรมการนับครับ ไม่ลุกไม่เกินละ10ไปแล้วครับ ครับ อีสานเหนือ ต.ตันเจริญเป็นฝ่ายชนะ น็อกช่างทองครับเร่งเครื่องมาทีเดียวเลยครับ ชนะน็อกไปในยกที่ 2ครับ สำหรับ อีสานเหนือ ช่างทองลุกขึ้นมาครับโอเคครับ